จะกลัว
ถ้าโดนเด็กละมันจะกิน
ว่าโดนแน่ต้นตาล
วันนี้แน่ต้นตีน
ไม่น่าเล่นด้วยซะแล้ว
ต้นตาลมีไหม ต้นตาลมึงมีไหม
มันมืด มืด
แน่มึงละอ้างไปเรื่อยเลย
มันอยู่ มันอยู่ล่างตึก เออ
มันไม่มีแล้วต้นตาลเนี่ย
ถ้าขี่รถมาจะเด่น
โอ้โหโธ่มึงก็พูดลุ่มปุ่มส่งเดชไปนะ ต้นตาลไม่มีมึงเอาที่มันเป็นกรเอาที่มันอยู่บริเวณนี้
เอาบริเวณนี้ใช่ไหมอ่ะ
เออมึงแบบพูดลุ่มปุ่มเอามาต่อ
นอนต้นก็สละเอา
แน่อันนี้ต้นก็ตลอด
ว่าทางนี้ผักปอด
และทางนี้ผักเพชรป่า
ทางนี้ก็ดังนะ
และทางนี้ก็ดังนี้
และนอนต้นกานาโห
และนี่ก็กูนะ
น้าอะไรวะ อ้าว น้าอะไร
ไม่รู้นะอะไรนะลื่นๆปะน้าเปื้อนเหงือ
ฮะ
น้าเปื้อนเหงือ
อ๋อนะเพื่อนนะ
เออไอ้ที่รื่นๆอ่ะขึ้นดีๆเลยกูจะลงได้ไหมล่ะ
นึกว่าหน้าเหมือนของกู
ที่ไปขึ้นอย่างงี้กูจะลงไงแล้วคนดูเยอะแยะ เอาไหมเอาดีๆ
นอนต้นกานาโห
และนี่ก็กูนะหล่อดีอ่ะ
นอนแน่ต้นเกต
และนี่แน่ต้นเกต
ทางนอนผักกาเชด
ว่าทางนี้ผักชี
ฉันจะไปเขาป่า
ไอ้ฉันจะไปเข้าปี
ว่าฉันละชอบกินข้าว
ไอ้กุยก็ชอบกินขี้แหะ
แล้วไปกินข้าว
มึงละมันพากูก็ประดนไปเรื่อย
มีให้กิน
แกงขี้เล็ก
โอเคคิดเล็กแล้วทำไมไม่ลงให้หมด
เอ อ อาทิพาจะกันหลงเล็กมึงเล่นกอลีมันลงเล็กมันจะตรงหรือ
อ๋อไม่ตรงใช่ไหม
ไม่ตรงกูตัดตัดเออ
อ๋อตัด
เป็นอันว่าเข้าใจด้วยกัน
อ่ะ
อ่ะขี้เล็กนะเออ
ฉันชอบขายตู้
และฉันชอบขายเตียง
แล้วแม่ฉันเป็นนากาเลีย
แล้วแม่ฉันเป็นนากะ โอ้โหเดี๋ยวปะเต้าไอ้ที่พาเล็กอย่างนี้ทำไมต้องด่าแม่ด้วยวะ
กะอะไร ทำไมอ่ะ
เออเออมึงจะด่าแม่ดิ
ทำไมฉันเป็นกะเลี้ยงกะเลี้ยง
แม่งเป็นไร แม่งเป็นกะเลียง